ค่ะ
ครบรอบสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุปีนี้นะครับมีโอกาส
พระอาจารย์อลงกตนะคะ อ่าเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะคะเป็นบุญเป็นบุญค่ะ
นะที่ท่านได้มีโอกาสที่จะได้
เป็นบุญนะคะเพื่อนๆ
บูชาเหรียญของหลวงพ่อได้
พระอาจารย์อลงกตออกมาบิณฑบาตค่ะ มาบิณฑบาตนะคะ โปรดญาติโยมนะคะ โชคดีมากๆเลยวันนี้เข้ามาในตลาดมาซื้อข้าวมันไก่ค่ะ
ปัจจัยแยกตรงนี้นะปัจจัยแยกนะครับใส่บาตรไม่ไม่เกี่ยวกันเนาะนะใส่บาตรหลวงพ่อไปแล้วก็คืออันนั้นคือทำบุญกับหลวงพ่อแต่ท่านใดที่อยากจะได้เหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อ
มาเจอพระอาจารย์ค่ะมาเจอพระอาจารย์ค่ะอนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆนะคะ ว้ายดีใจมากๆเลยค่ะใส่บาตรไปแล้วค่ะเมื่อกี้ โอ้สุดยอดสุดยอดดีใจมากดีใจมากค่ะดีใจมากเพื่อนๆค่ะ
จะเป็นเหรียญสองร้อยสามร้อยแล้วก็ห้าร้อยบาท นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเลยนะครับครบรอบสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุ
ลุงป้าดีใจมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ พระอาจารย์พระอลงกตมาบิณฑบาตค่ะ มาบิณฑบาตค่ะโอ้ยอยากจะกราบท่านจังเลยค่ะ อยากจะเข้าไปกราบท่านจังเลยค่ะ
เชิญนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะย้อนกลับทางเดิมนะ
โอ้ยเมื่อกี้กราบไปแล้วล่ะค่ะกราบท่านไปแล้วนะคะกราบท่านไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะย้อนกลับทางเดิมนะครับ
กราบท่านไปแล้ว
ตอนนี้หลวงพ่ออยู่สี่แยกเลยนะครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
อ้าพี่ พี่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 
มาร่วมบุญด้วยกันครับท่านใดที่อยากจะได้เหรียญที่ระลึกของหลวงพ่อเดินมาที่ลำโพงเลยนะครับนะ
โทษนะคะ พระอาจารย์อลงกตค่ะดีใจมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลย อืม
เหรียญมีจำนวนจำกัดนะท่านใดอยากจะได้ไว้เป็นที่ระลึก
พี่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  สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
นะครับหลวงพ่อไม่ได้
เฮ้ย
สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธพาณิชย์นะ
ขอซื้อค่ะ ขอบมากๆเลยค่ะ
อันนี้หลวงพ่อสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่อยากจะ
พระอาจารย์ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ร่วมสร้างอาคารเรียนกับหลวงพ่อนะครับ
พระอาจารย์สุดยอดมากเลยค่ะ
เป็นเหรียญ
ไปค่ะไปว่าจะเข้าไปซื้อของในตลาดต้องเดินตามพระอาจารย์แล้วนะคะ
เวลาเดินนะนะได้ยินเสียงตรงไหนตรงนั้นเลยจ้ะเหรียญห้าร้อยหนึ่งเหรียญ
ว่าจะเข้าไปซื้อข้าวมันไก่ค่ะ เดินตามท่านแล้วนะคะอนุโมทนาสาธุกับพี่ๆญาติโยมทุกท่านเลยนะคะ
ตรงนี้หลวงพ่อเช่าตรงนี้แล้วก็ยื่นให้กับหลวงพ่อเลยนะ
เป็นบุญของเรานะคะเนี่ยเป็นบุญของเรานะคะได้มาเจอท่านนะคะ
เดี๋ยวหลวงพ่อได้แผ่เมตตาให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ
ก็ทีแรกก็ กะจะถ่ายบรรยากาศในตลาดค่ะ พอดีมาเจอพระอาจารย์นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ สาธุใส่
ยื่นเหรียญให้กับหลวงพ่อเลยนะครับนะเดี๋ยวหลวงพ่อได้เมตตาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ยอดเลยนะคะ อาจารย์อลงกตนะคะเพื่อน
เชิญนะครับเชิญนะครับนะเชิญพ่อแม่พี่น้อง
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ใจมากเลยค่ะ
ชาวบ้านบึงนะครับตอนนี้ท่านเจ้าคุณอรงกฎเจ้าอาวาสวัดพระน้ำพุ นะได้เดินทางมาโปรดญาติโยมที่นี่นะสำหรับพ่อแม่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะพี่เพื่อนค่ะอาจจะลุงป้าจะเดินเข้ามาในตลาดเพื่อจะมาซื้อข้าวมันไก่ค่ะบังเอิญเจอนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะลุงป้าก็ได้ทำบุญกับพระอาจารย์ไปแล้วนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะกราบสาธุกับพระอาจารย์ค่ะอยากจะกราบท่านอีกสักครั้งหนึ่งจังเลยค่ะ อ่าแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนะ